นี้หน่อย เดี๋ยวค่อยเล่นแล้วกันเพลง มาขอบคุณนะครับขอบคุณครับ ครับลอยกระทงกันยังจ๊ะ ลอยแล้วนะลอยแล้วนะ ขอบคุณครับขอบคุณมากนะฮะ แม่ขอเพลงอะไรนะฮะดาวมีไว้เบิ่ง <coughs> อ่ะมา ขอกระโถนหนึ่งเอาไม่มี โอ้โห intro มาด้วย แต่ความจริงคือ ดาวมีไว้เบิ่ง อายเอื้อมบ่ถึง ดอกเด้อหัวใจของน้อง หลับตาฝันอายจังได้กอดยามคือทอดได้แต่ลอยมองไรวาสนาได้เป็นเจ้าของดาวนั้น ถึงผูกคอตาย ใต้ต้นบักเขือคืน คงบ่อาจฝืน ชะตาที่ฟ้าแบ่งกัน น้องอาจเกิดมาเพื่อเขาคนอื่น อายได้แต่ยืนแงนมองเท่านั้นดาวก็ยังเป็นดาวทุกวันบ่แม่นของเฮา ดาว นั้นมีไว้ เบิ่ง ครับอะไรนะ อ๋อขอเพลงเดือนมีไว้เบิ่งเขาบอกขอเดือนมีไว้เบิ่ง